เดี๋ยวต้องต้มน้ำตาลเดี๋ยวเอามาให้ใหม่เดี๋ยวหมอเอามาให้ใหม่นะ
อันนี้เอาไว้บีบไม่ใช่เอาไว้ต้ม
อาการชาที่ปลายมือปลายเท้าของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนั้นเป็นภาวะที่เส้นประสาทได้รับความเสียหาย ความเสียหายเกี่ยวกับเส้นประสาทมักจะเป็นเส้นประสาทที่ปลายมือคุณอาจมีอาการชาไม่รู้สึกคล้ายกับสวมถุงมือถุงเท้าอยู่หรือมีอาการอ่อนแรงมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากเดิมเส้นประสาทส่วนปลายจะมีหลอดเลือดไปเลี้ยงแต่ถ้ามีระดับน้ำตาลในเลือดสูงจะทำให้เลือดไปเลี้ยงปลายประสาทได้น้อยลงทำให้เกิดอาการชาดังนั้นทางรพสต.จึงได้คิดที่จะทำลูกบอลที่ทำจากถั่วเขียวมาบริหารมือของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานซึ่งผู้ป่วยที่ได้รับการกายภาพบำบัดโดยการใช้ลูกบอลก็จะช่วยบริหารเส้นประสาทและหลอดเลือดทำให้อาการชาที่มือลดลงก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยผู้ป่วยรู้สึกดีขึ้นได้ครับ และทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงเดชให้หายจากอาการป่วยไวๆนะครับจะได้กลับมาตีกลองสร้างความสนุกสนานให้กับชาวบ้านได้อีกครั้งหายไวๆนะครับคุณลุง
สู้
ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
และในช่วงนี้เจ้าหน้าที่รพสต.ก็จะพาเราไปเยี่ยมบ้านของป้าปลิวซึ่งมีอาการป่วยจากสารพัดโรคเลยล่ะครับ
นี่แหละค่ะบ้านคุณยายปิวเคสที่เราจะมาเยี่ยมดูแลนะคะ
บ้านเลขที่ 66/1 หมู่ 8
ค่ะ
ก็เป็นคนที่แหลมบัวนี้
แหลมบัวตำบลแหลมบัวนี่แหละค่ะ
เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
นี่แหละค่ะยายปิวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับแหมขออนุญาต
วันนี้นะคะ ทีมงานจากโรงพยาบาลรพสต.เจ้าหน้าที่พยาบาลนักกายภาพนะคะก็มาเยี่ยมป้านะคะมาดูแลในเรื่องการสุขภาพ
คุณป้าเป็นโรคอะไรอยู่บ้างครับ
ก็เป็นโรคตับแล้วก็โรคหัวใจ โรคเบาหวาน
อายุเท่าไหร่ครับคุณป้าเนี่ย
72ค่ะ
72ยังสวยอยู่เลย ว่าไหม
<laughs> ว่า
วันนี้ที่มาเนี่ยนะคะก็จะมาถามเรื่องการรับยาของแกนะคะว่าได้ไปตรวจตามนัดไหมแล้วดูการกินยาว่ากินถูกไหม
อ๋อ แล้วยายอยู่ที่นี่กับใครยังไงบ้างครับ
อยู่กับหลานค่ะ
อยู่กับหลาน
ค่ะ
อ๋อแล้วหลานอยู่ไหนอะ
ไปทำงานแล้วก็คนนั้น
ใครเอ่ย เป็นลู
ลูกชาย
กชายเหรอครับ
นี่ก็คือลูกชายของคุณยายครับที่ต้องพิการนั่งรถเข็นแบบนี้ก็เพราะว่าเกิดประสบอุบัติเหตุเมื่อ2 ปีที่แล้วทำให้ภาระทุกอย่างจะต้องตกมาอยู่ที่คุณยายปลิวแต่เพียงผู้เดียวแต่คุณยายก็ไม่โดดเดี่ยวครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่จากรพสต.มาให้การดูแลคุณยายและลูกอยู่ตลอดไม่เคยทอดทิ้งเลยล่ะครับ
คุณยายต้องช่วยเหลือยังไงลูกชายบ้างครับ
ทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งถ่ายทั้งล้างหน้าแปรงฟันทุกอย่างแหละอุ้มขึ้นอุ้มลงเขาเรียกกินข้าว
แล้วเนี่ยคุณยายก็ป่วยสุขภาพก็เนี่ยมีโรคประจำตัวด้วยแล้วก็ต้องดูแลลูกชายอย่างนี้ ทางเจ้าหน้าที่จากรพสต.มาช่วยเหลือยังไงคุณยายบ้างครับผม
เขามาดูมาถามเขามาวานเขาเอายากันยุงมาให้อะไรแบบนั้น
เจ้าหน้าที่มาที่นี่หรือว่าคุณยายต้องไปที่โรงพยาบาล
ไม่ เจ้าที่เขามา
เอกจะลองฟังไหม
ไหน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 
เอาเลย
ลองฟัง
อยาก
ลองฟังดู
ทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยล่ะครับ
ยัง
อ๋อ ยังไม่ได้แม่
ยังไม่ได้ได้เลยอ่ะเอานี่ไปก่อนอ่ะ
โอ้อะไรฮะต้องเอาทางไหนฮะ
เอาลองทางด้านนี้ก็ได้เพราะทางด้านนี้มันจะ คุณเอกยังไม่ชินอ่ะ
เหมือนกำลังดำน้ำอยู่
นะ ของคุณยายยัง
มันจะเป็นแบบเสียงหัวใจเต้นแน่นอน
และหลังจากที่ได้ฟังเสียงหัวใจของคุณยายแล้ว พิธีกรของเราก็มีท่าออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ มาให้คุณยายได้ร่วมทำเพื่อเป็นการฝึกสมอง และช่วยได้เคลื่อนไหวร่างกาย และเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้คุณยายมีอายุยืนขึ้นอีกด้วยล่ะครับ
หัวไหล่
เหมือนทำเอวด้วย
ต้องทำเอวด้วยต้องอย่างนี้ด้วย